สมชายแสวงการ
คุณสมชายแสวงการเนี่ยนะครับก็ให้สัมภาษณ์
สมชาย
ตอนที่เดินทางไปถึงศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าศาลอนุญาตให้คณะของคุณสมชายก็มีคุณสมชายคุณทนายนกเขา คุณอาจารย์คมสันนะครับ ให้เข้าร่วมฟังด้วย คุณสมชายบอกว่าการที่ได้มาฟังการไต่สวนวันนี้เพราะว่ายื่นคำร้องว่าอยากให้ศาลถ่ายทอดสดแต่ก็อาจจะมีข้อจำกัดบางประการนะครับศาลก็กรุณาให้พวกตนที่ยื่นคำร้องไว้ก่อนได้เข้าฟังและอาจจะยื่นคำร้องเพิ่มเติมในบางส่วนและขอเข้าฟังคำวินิจฉัยในวันที่ 9 ด้วยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงคุณสมชายแสวงการครับ
วันนี้ก็พวกเรานะครับ ขอ อนุญาตศาลนะครับเพื่อมาขอรับฟัง การไต่สวนคดีสำคัญซึ่งผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยก็อยากได้ยินการถ่ายทอดสดนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดบางประการศาลก็ กรุณาให้ พวกผมนะครับ ซึ่ง ได้ยื่นคำร้องวันก่อนนะครับได้ เข้าฟังนะครับแล้วก็จะมีการยื่นคำร้องเพิ่มเติมบางส่วนทั้งในวันนี้ แล้วก็ขอเข้าฟังวันที่ 29 ด้วยนะครับส่วนการถ่ายทอดบางส่วนนะครับศาลก็คงจะ อนุญาตสื่อนะครับแต่ว่าคงไม่ทั้งหมดเท่าที่ทราบนะครับก็อย่างไรก็ดีเนี่ย ผมเชื่อมั่นนะครับว่าการไต่สวนวันนี้ ทั้ง ฝ่ายผู้ถูกร้องเอง หรือเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเป็นพยานผู้ถูกร้องเนี่ยจะให้การตรงไปตรงมากับศาลนะครับแล้วก็ ศาลท่านก็คงมีประเด็นที่ได้ รับข้อมูลจากคำร้องของสวก็ดีไต่สวนจากประเด็นอื่นเพิ่มเติมจาก ผู้เชี่ยวชาญของท่านก็ดีหรือคนกลางก็ดีเนี่ย ประกอบกับคำแถลงของนายกรัฐมนตรี แล้วเนี่ยท่านก็คงจะมีคำถามเพิ่มเติมนะครับเช่นเดียวกับที่พวกเรามีคำถามเพิ่มเติมแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ร้องเราก็จะมาเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับเพื่อ ติดตามเอาไว้ใช้ในทางกฎหมายนะครับสอนหนังสือด้วยแล้วก็เราก็เป็นผู้หนึ่งในการไปยื่นดำเนินคดีที่สอบสวนกลางก็ จะได้ นำเรื่องนี้ไปประกอบ ข้อร้องเรียนหรือข้อ สำนวนต่อไปครับ
ส่วนการคาดการณ์ว่านายกจะถูกไต่สวนประเด็นอะไรบ้างนั้นเนี่ยนะครับคุณสมชายก็บอกว่าคาดเดาจากประสบการณ์ว่าศาลคงซักถามเกี่ยวกับประเด็นความมั่นคงที่เลขาธิการสมช.เป็น1ใน5คนที่ถูกร้องอ้างถึงว่ามีผลกระทบต่อความมั่นคงชายแดนหรือไม่
ต้องคาดเดานะแต่ผมคิดว่าจากประสบการณ์ศาลก็คงจะซักถามในประเด็น ความมั่นคงที่ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ มาศาลเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งใน5คนที่ผู้ถูกร้องอ้างถึงนะครับว่ามีกระทบ ความมั่นคงชายแดนหรือไม่อย่างไร แล้วก็ สิ่งที่เห็นคือเหตุการณ์เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ แล้วก็มอบให้ผบ.เหล่าทัพเนี่ยไปดำเนินการตามเสนอมาตรการ ซึ่งมาตรการนั้นจะถูกเสนอในวันที่ 16 มิถุนายน แต่บังเอิญวันที่ 15 เนี่ยคุณแพทองธารโทรศัพท์ไปหาคุณฮุนเซนก่อน แล้ว วันที่ 16 คุณฮุนมาเนตก็โพสต์ว่าไทยจะยอมเปิดด่าน แล้วก็เกิดคำพูดว่าไม่ professional จากนั้นเนี่ย คุณฮุนเซนก็เลยปล่อยคลิป ในวันที่ 18 ซึ่งคุณแพทองธารก็ยืนยันและยอมรับนะ ความมั่นคงที่เราเห็นเนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชน ที่อยู่ทั้งประเทศเห็น โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ชายแดนเห็นครับ ว่าคลิปตัวนี้ ได้ทำให้เกิดข้อพิพาทโจมตีกันไปกันมาระหว่าง ผู้นำสองตระกูล แล้วนำไปสู่การเคลื่อนกำลังทหารเข้า ปะทะกับทหารไทย มีการยิงจรวด BM 21 ใส่โรงพยาบาล 11 แห่ง ประชาชนล้มตาย ทหารต้องสู้รบ มาจากคลิปนี้แหละครับ เพราะฉะนั้น ส่วนตัวผมก็อยากจะฟังว่า ในส่วนของความมั่นคงที่ท่านเลขาชี้แจงต่อศาลนั้นเนี่ย เป็นไปเพื่อประโยชน์ของความมั่นคงของชาติ อย่างไรนะครับ ผมย้ำนะครับว่าผมยังเชื่อมั่นว่าเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย ท่านเป็น เลขา ซึ่งที่การซึ่งดูแลความมั่นคงของประเทศ ไม่ได้ดูแลความมั่นคงของนักการเมือง ท่านก็จะตอบศาลตรงไปตรงมา ส่วนของคุณแพทองธารเนี่ย ก็ได้อ่านบางส่วนจากสื่อในการชี้แจง แถลงต่อศาลที่ก็ต้องยอมรับว่า ทีมทนายทีมนักกฎหมายคงช่วยเขียนแหละ แต่ว่าศาลก็คงจะซักในหลายๆเรื่อง อย่างเช่นถ้าผม มีหน้าที่ในการซักก็คงจะถามว่าไอ้ตำราที่ฮาร์วาร์ด ที่ลอกมาเนี่ยนะครับ มันมีประเด็นไหนที่เป็นการเจรจาขั้นสูง เพราะว่าในหนังสือฉบับนี้แปลเป็นไทยขาย ตามร้านขายดีมากนะครับ แต่ว่ามีตำราฮาร์วาร์ดเรื่องการ negotiate หรือการเจรจาต่อรองเนี่ย เยอะแยะมากมาย และตำราเล่มนี้มันเป็นเรื่องการค้าขาย มันไม่ใช่การเจรจาความเมือง โดยเฉพาะเมื่อมีเหตุพิพาท ชายแดนหรือการสู้รบ และที่สำคัญเนี่ย ในการเจรจาระหว่างผู้นำของ แต่ละประเทศทั้งโลกนะครับ เขาจะมีโปรโตคอลชัดเจนว่าจะต้องบันทึกเทป จะต้องมี การกลั่นกรองจากกระทรวงการต่างประเทศ จะต้องมีการกลั่นกรองจากหน่วยความมั่นคง และจะต้องมีคนเหล่านั้นเนี่ยนั่งประชุมอยู่ด้วย จะไม่มีการโทรศัพท์ส่วนตัวครับ แล้วก็ เมื่อมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยในการเจรจา ก็จะมีการส่งข้อมูลให้นายกหรือช่วยตอบแทนในบางเรื่อง เพราะฉะนั้น คลิปเสียงที่เราได้ยินกัน ผมว่า 65 ล้านคนได้ฟังคนละอย่างน้อย 2 รอบนะครับ ก็ชัดเจนว่าเป็นส่วนที่เกิดข้อผิดพลาด แล้วก็นำไปสู่ที่สวเขายื่นว่า ผิดจริยธรรมร้ายแรง ไม่ซื่อสัตย์สุจริต โดยในประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองเนี่ย ผิดหลายข้อครับ
ครับคุณสมชายยังบอกว่าก็ขอให้นายกโชคดีนะครับแต่ว่าถ้าลาออกก่อนเนี่ยศาลจะจำหน่ายคดีนะครับแล้วก็จะปลอดภัยแต่ถ้าไม่ลาออกในวันเกิดก็คือวันนี้นะยังมีเวลาอีก7วันก่อนที่จะถึงวันที่29สิงหาคมยังตัดสินใจได้อยู่แต่แนะนำในฐานะคนมาศาลรัฐธรรมนูญทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องและผู้แก้ต่างเชื่อว่าศาลมีความยุติธรรมแน่เพราะฉะนั้นถ้าคุณแพทองธารเชื่อมั่นในข้อมูลก็อยู่ต่อรอศาลวินิจฉัยแต่ผมเชื่อว่าผลจะออกมาแบบคดีนายกที่ผ่านมาเพราะผมมีส่วนร่วมตั้งแต่คดีคุณสมัครคุณยิ่งลักษณ์คุณเศรษฐา3คดีมัดรวมกันเนี่ยความหนักเบายังน้อยกว่าคดีของแพทองธารซะอีกนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคดีของแพทองธารหนักมากแนะนำว่า วันเกิดนี้ขอให้ลาออกเสียเถอะนะคือสรุปคุณสมชายบอกว่าเนี่ยผ่านไอ้เรื่องแบบนี้มาหลายคดีแล้วทั้งคดีของคุณสมัครคุณยิ่งลักษณ์คุณเศรษฐาเอา3คดีรวมกันเนี่ยยังหนักไม่เท่าของอุ๊งอิ๊งเลย
ค่ะ ยังล่วงเลย
นั่นน่ะ
คือคำอธิบายง่ายๆนะคะ
นะ
ก็ท่านก็โชคดีแล้วกันครับถ้าท่านลาออกก่อน ผมเชื่อว่าศาลก็จะจำหน่ายคดีท่านก็จะปลอดภัยแต่ถ้าท่านไม่ลาออกในวันเกิดก็ยังมีเวลาอีก7วันก่อนถึง29นะครับยังมีเวลาตัดสินใจได้แต่ผมแนะนำแบบ คนที่มาศาลรัฐธรรมนูญทั้งที่เป็นผู้ร้องผู้ถูกร้องผู้แก้ต่างเนี่ย ผม มองว่าศาลท่านให้ความยุติธรรมตามหลักนิติธรรมแน่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณแพทองธารเชื่อมั่นในข้อมูลก็อยู่ต่อก็รอศาลวินิจฉัยนะครับแต่ผมเชื่อว่าผลจะออกมาแบบ คดีของอดีตนายก ที่ผ่านมาเพราะว่า ผมเป็นผู้มีส่วนร่วมในการยื่นตั้งแต่คุณสมัครสุนทรเวชคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณเศรษฐาทวีสิน3คดีรวมกันยังความหนักเบาเนี่ยน้อยกว่าคดีคุณแพทองธาร มัดรวมกัน ผมไม่อยากบอกว่าเกินครึ่งเพราะฉะนั้นคดีของคุณแพทองธารเนี่ยหนักมากนะครับผมแนะนำอย่างเดียวเลยวันเกิดนะครับ ขอให้ลาออก
ท่านผู้ชมเองคิดว่าแพทองธารควรจะลาออกหรือไม่ลาออกก่อนคำวินิจฉัยคะถ้าท่านผู้ชมคิดว่าลาออก ให้1ไม่ลาออกเขียน2เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านผู้ชมส่วนใหญ่ตอนนี้ 25,000 เนี่ยท่านจะว่าอย่างไร